อ่า ต่อนะคะจากครั้งที่แล้ว ข้อที่ห้านะคะ พิจารณาภาพต่อไปนี้แล้วจงบอกว่าข้อความในแต่ละข้อต่อไปนี้ ถูก หรือผิดนะคะอ่ะจากรูป อันนี้มันคือรูปอะไร จำได้ไหมเนี่ย รูปนี้มันคือรูปของการทำหมันถูกไหมคะ ทำหมัน เพศอะไรลูก อ่าถูกต้องเพศหญิง อ่าการทำหมันในเพศหญิงนะคะ สังเกตจากอะไรรู้ได้ยังไงมันเป็นการทำหมัน อันนี้มันคือมดลูกถูกไหม มันคืออวัยวะในระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงถูกไหมคะอ่าแล้วก็ตรงนี้ คือทำการตัดมันทิ้งอ่า ตัดมันทิ้งเลย ก็แสดงว่ามันเป็นการทำหมันนั่นเองนะคะ ตัดทิ้งแล้วก็มัดเอาไว้แบบนี้นะคะ มันคือการทำหมันในเพศหญิงนั่นเองนะคะ อ่ามาดู เขาบอกว่าจากภาพเป็นการทำหมันในเพศหญิงถูกหรือผิดเนี่ย อันเนี้ย ไงคะ ถูกต้องนะคะ จากภาพมันเป็นการทำหมันในเพศหญิงนะคะ ข้อที่สอง ข้อความที่สอง บุคคลนี้จะไม่สามารถมีลูกตามธรรมชาติได้อีก ถูกไหมคะ การทำหมันแบบนี้มันเป็นการทำหมันแบบถาวร ถูกไหม การทำหมันแบบถาวรมันก็คือไม่สามารถมีลูกได้อีกแล้วนะคะ เป็นการทำหมันที่ชัวร์ที่สุดเลยนะคะ ข้อนี้ก็ถูกต้องนะคะ ต่อไป บุคคลนี้จะไม่มีประจำเดือนอีกต่อไป การทำหมันในเพศหญิงเนี่ย มันจะไม่กระทบต่อประจำเดือนนะคะ ดังนั้น ต่อให้ทำหมัน ตัดปีกมดลูกทิ้งก็ยังมีประจำเดือนได้นะคะ ดังนั้นบุคคลนี้เนี่ย มียังมีประจำเดือนอยู่นะคะ ดังนั้นข้อนี้ผิด นะคะ ต่อไปข้อความถัดมานะคะ รังไข่ของบุคคลนี้จะฝ่อไปเนื่องจากไม่ได้ใช้งาน ถูกหรือผิด ผิดนะคะ รังไข่ไม่ได้ฝ่อนะคะ ก็ยังมีรังไข่อยู่ใช่ไหม เพราะเขาก็ยังมีประจำเดือนได้อยู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นรังไข่ของเขาเนี่ยไม่ฝ่อไปแน่นอนนะคะ การทำหมันด้วยวิธีนี้ไม่ส่งผลต่อความรู้สึกทางเพศ ถูกไหม ถูกต้องนะคะ ก็คือก็คือยังมีความรู้สึกทางเพศอยู่นั่นเองนะคะ อ่า ข้อนี้ถูกต้อง ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่หกนะคะ อ่า เขาถามว่า อ่า ให้นักเรียนนะคะ อธิบายเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ตามที่นักเรียนเนี่ยเข้าใจนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจว่าการตั้งครรภ์เนี่ยมันเกิดจากอะไร แล้วก็เกิดจากเซลล์อสุจิผสมกับเซลล์ไข่ใช่ไหมคะ แล้วก็อธิบายต่อไปเรื่อยๆว่ามันเป็นยังไงต่อยังไงต่อนะคะ ให้อธิบายมาพอสังเขปนะคะ ตามความเข้าใจของนักเรียน มันไม่มีผิดไม่มีถูกอะเนาะ ตามความเข้าใจของนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจว่าการตั้งครรภ์เนี่ยมันคืออะไรนะคะ อ่าแต่มิก็อธิบายมาบ้างแล้วแหละ แต่มันก็ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะ อ่ะ การตั้งครรภ์นะคะ ก็เกิดจากการปฏิสนธิกันระหว่างเซลล์อสุจิของเพศชายกับเซลล์ไข่ของเพศหญิงนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นบริเวณท่อนำไข่ของเพศหญิงนั่นเอง เวลาที่เซลล์ไข่เนี่ยได้รับการผสมแล้วก็จะเจริญไปเป็นไซโกตนะคะ ซึ่งมันจะมีการแบ่งเซลล์เพิ่มจำนวนแบบทวีคูณนะคะ พร้อมกับเคลื่อนตัวไปด้วยยังบริเวณของมดลูกนะคะ เพื่อที่จะไปฝังตัวนะคะ ไซโกตที่มาฝังตัวอยู่ในมดลูกเนี่ย มันจะเป็นกลุ่มเซลล์ขนาดใหญ่ เราจะเรียกมันว่า เอ็ม บริโอ นะคะ ตามไม่ทันนะ พอเซลล์ไข่ผสมกับเซลล์อสุจิที่ท่อนำไข่ของเพศหญิงใช่ไหม จากนั้นเนี่ยมันก็จะเจริญกลายไปเป็นไซโกตนะคะ ไซโกตมีการเพิ่มขนาดเพิ่มเซลล์แบบทวีคูณนะคะ ตอนที่มันเพิ่มเซลล์เนี่ยมันก็จะเคลื่อนตัวไปบนท่อนำไข่ด้วยนะคะ จากนั้นตัวไซโกตอันเนี้ยมันก็จะไปฝังตัวอยู่ที่มดลูกนะคะ อ่ะพอไปฝังตัวอยู่ที่มดลูกเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มเซลล์ขนาดใหญ่และพอมันมีการเพิ่มจำนวนเป็นทวีคูณใช่ไหม จากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ เพิ่มเป็นทวีคูณใช่ไหมคะ อ่ะมันก็จะเรียกว่า เอ็ม บริโอ โอเคนะ อ่ะมาถึง เอ็ม บริโอ แล้ว อันนี้นะคะ เรียกว่า เอ็ม บริโอ ไซโกต กลายไปเป็น เอ็ม บริโอ นะคะ ซึ่ง เอ็ม บริโอ เนี่ยก็จะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยร่างกายของมารดา จะมีการสร้างเยื่อหุ้มบางๆ มาหุ้ม เอ็ม บริโอ เอาไว้ จะเรียกว่าถุงน้ำคร่ำนะคะ อ่า เอ็ม บริโอ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเจริญกลายไปเป็นทารกนั่นแหละค่ะ ดังนั้นถุงน้ำคร่ำเนี่ยมันก็จะไปห่อหุ้ม เอ็ม บริโอ เอาไว้เพื่อป้องกัน อันตรายนะคะ ซึ่งภายในของถุงน้ำคร่ำเนี่ยมันจะมีของเหลวนะคะ อยู่ภายใน เพื่อกัน ป้องกันนะคะนักเรียนมีขอโทษมีเขียนผิด ป้องกันการกระทบกระเทือนให้กับ เอ็ม บริโอ นั่นเองนะคะ มีของเหลวห่อหุ้ม เอ็ม บริโอ ไว้เพื่อไม่ให้ เอ็ม บริโอ เนี่ยมันเกิดการกระทบกระเทือนนะคะ จากนั้นเนี่ย ก็จะสร้างสายสะดือนะคะ เพื่อให้สารอาหารแก่ เอ็ม บริโอ อ่า มีสายสะดือและเวลาแม่กินอะไรก็สารอาหารนี้ก็จะตกมาที่ เอ็ม บริโอ ด้วยเหมือนกันนะคะ พร้อมทั้งรับของเสียจาก เอ็ม บริโอ ไปด้วย สารอาหารเข้ามาใน เอ็ม บริโอ เอ็ม บริโอ ได้รับการใช้งานจากสารอาหารได้รับการใช้งานยังไงนะ ได้รับสารอาหารเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี ของเสียที่เกิดจาก เอ็ม บริโอ ถูกไหมคะ อ่ะ สายสะดือก็จะรับของเสียจาก เอ็ม บริโอ ไปด้วยนะคะ อ่ะ จากนั้น เอ็ม บริโอ เจริญเติบโตไปประมาณ แปด สัปดาห์ด้วยกัน พอ เอ็ม บริโอ เริ่ม เจริญเติบโตไปจนถึง แปด สัปดาห์เนี่ย จะมีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์และ อ่า ดังนั้นเราเกิดมาจาก เอ็ม บริโอ เนี่ยนักเรียน เอ็ม บริโอ แปด สัปดาห์จะมีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์นะคะ แปด สัปดาห์นี่กี่เดือน สอง เดือนใช่ไหม อ่า สอง เดือนจะมีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์นะคะ แต่ว่ามีขนาดเล็กมาก เท่านิ้วก้อยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะประมาณนี้อาจจะเล็กกว่านิ้วก้อยด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งมีขนาดเล็กมากนะคะ ทารกในครรภ์เนี่ยก็จะใช้เวลาในการเจริญเติบโตในครรภ์ของมารดาเป็นเวลา เก้า เดือนนะคะ ประมาณ เก้า เดือน ก็จะ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ครบกำหนด แล้วก็คลอดออกมานะคะ กลายไปเป็นทารกต่อไปนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการตั้งครรภ์